บุ้งพี่อยากได้ตัวนี้
อ่ะลองดู
มันไม่มันได้แล้วมันได้บอกเขาไปเลยซื้อพันหนึ่ง
ไม่มา หรือว่า
ยูโหลยู
ไฮ
มาแล้วค่ะ ลอยนัดมาถึงสยามค่ะสยามสแควร์ค่ะ
อันนี้หมื่นเก้าร้อยไปคือลอยในน้ำได้
หนึ่งหมื่นเก้าร้อยบาท
ตัวดาร์ฟพังที่เป็นกระต่ายกับ
เห็นอย่างนี้แล้วอยากไปญี่ปุ่นมากอ่ะ
แรบบิท หมื่นห้าพันเก้า
ดาพังก็สวยนะ
เอ้ยมีอันสีทองอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปเหอะไปญี่ปุ่นกันเถอะ
ไม่ต้องอยู่ที่นี่แหละเดี๋ยวจะพาไปร้านหนึ่งเหมือนญี่ปุ่นเด้คริสอันนี้พลอยขายร้านอยู่ในร้านนี้ด้วยนะ
เหรอ ไหนอะของเราอ๋อนี่ไง
เออ
เฮอร์วอล
ชี้ใส่ข้างหน้าให้ด้วย
เฮอร์ลาแฟมนะคะเฮอร์ลาแฟมนะคะ
ไปไปไปญี่ปุ่นได้ละเดี๋ยวพาไปญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นได้แล้วขอบคุณนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาเจอค่ะก็มีค่ะตรงนี้
นี่มานี่มานี่
เนี่ยชอบพามาที่ร้อนร้อนร้อนอีกแล้ว
นี่ทำไมเขารู้จักเราอ่ะอ้าวอยู่เขาบอกว่าพี่พลอยเล่นเปล่า
คริสบอกคริสอยากไปญี่ปุ่นสิ่งที่พลอยบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้คือพามาร้านที่
เล่นเล่นตู้นี้ ตู้นี้น่ารัก
อุ้ยแบล
สนุก
กฎของเราก็คือให้คนละหนึ่งร้อยบาทใครได้ตุ๊กตามากกว่าใครได้ตุ๊กตามากกว่าจะได้สักตัวไหมเราซื้อไหมง่ายกว่า
อ่ะพี่เราไปก่อน
ซื้อไหมง่ายกว่า
ร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรอ่ะ Phoenix Catcher เราตู้ไหนดีตู้ไหนดีตู้ไหนดี
หรือ
มันได้แล้วนะเว้ยเมื่อกี้คือมันได้นะเว้ยไม่ได้เหรอ
โอ๊ยติดผมติดผมติดผม โอ๊ยผมหลุดเป็นกระจุกเลยอ่ะ
แหวะ
อย่าปล่อยอย่าปล่อย
ทำไมถึงทำกับฉันได้
อยู่เมื่อกี้มันเกือบมันไม่มันได้แล้วมันได้
มันไม่มา หรือว่าเสียงกรีดเราเครียดอะเครียด
รอรอ รอพี่เอากลับบ้านแล้วนะเนี่ย
สิวขึ้นแล้วเนี่ย ไปข้างไหนอีกปะ
ไปข้างหน้าอีกหน้าอีก
หนึ่งร้อยบาทคนละหนึ่งเป็นสองร้อยบอกเขาไปเลยซื้อพันหนึ่ง
มาขอเล่นอีกทีหนึ่ง
นี่เอาตัวนี้
ไม่อยากเล่นแล้วอะเครียดสิวขึ้นแล้วเนี่ย
ไหนไหมบ่นอยู่ได้ว่าสิวขึ้นไหนขอดูสิวสิ
เอาจริงสิวขึ้นสิวขึ้นจริง
สิวขึ้น
แล้วสิวขึ้นเรื่องแบบข้างจมูกโอ้ย อายเขา
นี่บ่นมาประมาณสี่ทีแล้วอ่ะพอก็มีวิธีแก้ปัญหาให้
ทายยินเก่ง
ฉันเป็นพรีเซนเตอร์ใหม่ฉันต้องทำหน้าที่เป็นสิวเหรอคะเป็นสิวเหรอคะคือเกิดมาจากความเครียดค่ะค่ะ
ทายยินเก่ง
พี่คุณติดกระเป๋ามาพอดีเคยใช้หรือยัง
ยังไม่เคย
ดรจิวเซรั่มของคุณหมอขวดเดียวจบทุกปัญหาผิวนะคะอีกทีค่ะดรจิวเซรั่มของคุณหมอขวดเดียวจบทุกปัญหาผิวอ่ะพลอยเอากลับบ้านเครียดๆน่าจะสิวขึ้นอีกประมาณสี่เม็ด ถ้าไม่ได้จะตลกนะเครียดขนาดเนี้ยเนี่ยสองร้อยไม่ได้สักตัวเลย
เครียดหรือว่าอะไร
เครียดเครียดถ้าเครียดมากเดี๋ยวเอาดรจิวไปใช้อีกขวดนึงดรจิวเซรั่มของคุณหมอการเขย่านี่คืออะไรบุ้ง
ให้ขามันไอ้นี่พี่ลองเปลี่ยนนะลองเปลี่ยนนะ
ไม่ลองไอ้ตู้นั้นสโนไวท์อ่ะ
ลองดูอ่ะลองดู
อ่ะพี่ทำให้ดูเหรอคะพี่ชื่ออะไรคะ พี่ชื่ออะไรคะ
พี่
นี่ขายตังค่ะมีเงิน
พี่ไม่มีอะไรมากหนูอยากได้
ร้านของเขาเองเราก็ไม่ต้องให้เงินเขาด้วย
ขอวิธีเล่นก่อนดีกว่า
ตอนที่เล่นอ่ะพามาดูค่ะ ให้มันดูง่าย
มันง่ายครับแต่ว่ามัน
หยิบได้แต่มันเอา
มันต้อง
ออกมายากอ่ะเอาสโนไวท์ตัวนี้สิง่ายสิหรือหรืออันนี้หรือเบลหรือเบลนี่ยุเบลไหมเบลไหม เฮ้ย เฮ้ยได้ เอียงเข้าไปสิลูก ลายอ่ะมันแบบ
หนูได้ไหมคะ
ได้แค่แค่ให้มาพาดป่องถึงถือว่าได้ของแล้ว
น้ำตาจะไหลเราได้แล้วใช่ไหม
เอาเลยถ้าไป
คุณปิงหยิบออกมาให้หน่อยคุณปิงหยิบออกมาให้หน่อย
ไปไหนแล้วเออ นั่นแหละ
ไปแล้วนะ
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง เออ
ได้ด้วยตัวเองดีใจมากเลย
ชอบสโนไวท์อ่ะ
ไอได้แล้วด้วยตัวเองไอไอโอเค
ลูก
อยากได้ยูนิคอร์น
เอาดิมันไม่ยากพี่เออลองดูโท
ไอไม่ได้อยากเลวนะแต่ว่าไอคิดว่าการที่ไอจะเรียนรู้ในการจับอ่ะไอแบบ ที่รักค่ะจับให้หน่อยค่ะง่ายกว่าง่ายง่ายกว่าแบบเรียนเทคนิคจับเองเพราะไม่มีวันจับได้อยู่แล้ว
ไม่อยู่ตรงกลางอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมง่ายกว่าอยากได้อยากคุณปิงเล่นให้หน่อยคุณปิงเล่นให้หน่อยอยากได้อ่ะ
ได้
เออ
อ้าวอย่างนี้ถือได้ เอ้ยได้
อ้าวแต่ก็ได้อยู่
พี่พี่อ่ะ พี่ให้ได้ละ
เห็นไหมเห็นไหมอ้อนทอมทอมก็หยิบให้บอกแล้วง่ายกว่าบุ้งพี่อยากได้ตัวนี้
อ่ะลองดูอ่ะ
ที่ติดข้างพี่เขาบอก
บุ้ง ไม่ได้ไล่ออก ไม่ได้ไล่ออก
เฮ้ยอ๋อไปห้างแล้วไปซื้อตุ๊กตาง่ายกว่า สิวขึ้นแล้ว
สิวขึ้นแล้วหรอดรจิวเซรั่มของหมอขวดเดียวจบทุกปัญหาผิวขอดูสิคะ บุ้ง
ไม่ถ่ายแล้ว
ไม่ได้คือไม่ได้ไม่ได้ไล่ออก
มันเครียดไงเครียดเดี๋ยวเป็นสิว
เครียด อันนี้ค่ะดรจิว
ต้องเจล
ให้
ต้องลดลดละ
ให้พี่พลอยเพราะว่าพี่พลอยอยากได้
เย้
คุณปิงก็เอากุญแจคุณปิงก็เปิดตรงนี้แล้วก็หยิบให้คริสแค่นี้ง่ายกว่าเปิดตู้แล้วเอาลูกนี้ไปไว้ตรงกลางที่เดิมให้หน่อย
อ่ะอันนี้ก็ได้
อยากได้ยูนิคอร์น
อันนี้ต้องไปแจกแล้วพี่ตุ้ยห้ามเอาไป
เราจะมี ตุ๊กตาไปเล่นเกมกับคุณผู้ชมที่ดู episode นี้นะคะ เรามีทั้งหมด หก ตัวค่ะ ที่เราจะแจกค่ะ
แต่เดี๋ยวเราจะแจกเป็นเซตเซตก็คือเซต princess อยู่ด้วยกันเซต pony อยู่ด้วยกัน มีตัวนี้ด้วย
น้องน้องมานั่งด้วย
นี่มีน้องคนนี้ด้วย
มีแค่โมมี่
อันเนี้ยคงไม่ได้อยู่ไหนหรอกอยู่บ้านฉัน
มีทั้งหมด หก ตัวเพราะพี่กุจะเอาตัวนี้เป็นตัวที่ เจ็ดกลับบ้าน
ก็คือน้องคนนี้จะเป็นรางวัลใหญ่สมมติว่าใครที่เขามาเล่นมาเล่นที่นี่แล้วเขาถ่ายรูปโชว์ว่าเขาอะเล่นแล้วเขาได้ตุ๊กตาเยอะมาก แต่ใครที่แบบมาเล่นแล้วก็อาได้สักหนึ่งตัวนี่รอลุ้นรับสี่ตัวเดี๋ยวเราเอาไปให้ เราจะแรนดอมจับ
เดี๋ยวอ่านกติกาเอาข้างล่างถูกถูกจบแล้วค่ะได้ตุ๊กตากลับบ้านฉ่ำใจมากพลอยค่ะ
นี่ให้กับกระเป๋าไปเลย
ค่ะ ไปไหนดีอะพี่คุณจะไปกินก๋วยเตี๋ยว อยากไปกินก๋วยเตี๋ยว อยากไปกินก๋วยเตี๋ยวแบบก๋วยเตี๋ยวดูดี เดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลังพามาบ๊ายบาย กลับมาคีบตุ๊กตากันด้วยนะคะ
ซ้ายหน่อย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 
อ่ะแล้วกด
อ่ะกดแดงอีกกด
สีแดง
แดงไม่ได้ละ
ถอดเสื้อแล้วเว้ยได้แล้วได้แล้วอันนี้ได้แล้วหยุดหยิบทุกคนหยุด
มันคือ
โปรดิวเซอร์หัวเราะดังมาก ดาวน้องเป็นอะไร